สำบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อน สู่คู่สู่คนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวโบว์ชาแนล บ่ว่าทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ USA <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อจ้า มาพบกับแม่สาวน้อยแสนสวย อ่ะ ผมพี่มา มาลูกเป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบ มา มา ไปใส่ซะ ไปใส่ซะ ว้าว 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 เป็ดกาบกาบ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เป็ดกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากะจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบ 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 <laughs> กาบ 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 ยังลูก เสือป่านี่ มึงในงัวมันนอนแล้ว ฝนสิมาแล้ว ฝนสิตกแล้วงัวก็นอนแล้ว งัวนอนบ่ลูก เบิ่งงัวนอน งัวอีหลานอน โห ฟ้าก็ฮ้อง ฝนสิมาเลย ฝนสิห้ำเฮาแล้ว เฮาสิเมือบ้านแนวใดนี่ อ้ำแอบ อ้ำเอ้ย อ้ำ อ้ำ เอิ้นไอเบียร์เลย เอิ้นไอเบียร์เร็วๆ นั่น นั่น เบิ่งงัวนะ นั่น เบิ่งงัวมันเฮ็ดหยังอะนะ หึ เบิ่งงัว เบิ่งอีหลานะ เฮ็ดหยังอะนะลูก ร้องเพลงเร็วๆ ร้องเพลง เต้น กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากะจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบ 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 <laughs> โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ มาหางงอเกาะคอโยกเยก <laughs> เอาเพลงยังดี ตวมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่มันไข่จริงเนาะ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน เอ้า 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 แล้วเจ้าหนอนก็ซักใยเข้าตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนา พอเวลาพ้นผ่าน หนอนนอนหลับสบาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนั้นเฮ็ดได้นะ เบิ่งดูผู้ ผ้าห้องเลยผู้ ผ้าห้องเลย เอิ้นไอ้เบียร์ดู เบียร์ มาเล่นนำน้องหน่อยเบียร์เอ้ย เบียร์ เอิ้นเบียร์เร็ว เบียร์ เอิ้นเบียร์เร็วๆ เบียร์ เบียร์ เอิ้นเบียร์เร็ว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  อ้ำ เอิ้นเบียร์เร็ว แอบเอิ้นเบียร์ดู แอบเอิ้นเบียร์ดู เอิ้นไอ้เบียร์ดู เบียร์ เบียร์ เบิ่งเบิ่งอีหยังในหัวอีหล่ะ ขี้ดื้อพี่น้อง เพิ่นอยู่แต่ในเทิงเถียง อยู่แต่ในเทิงเถียงแล้วเบื่อ อยากลงมาเล่น กินหยังบาดนี่ หึ ไผมา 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 ไปไสน่ะ หึ มานะแม่ มานะแม่ ว้าย เฮ็ดหยังอัน หยังอัน อ้ำ ผู้ไอเวียมาแล้วผู้ ไอเวียมาแล้วผู้ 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 ผู้ไอเวียมาแล้ว หึ มาเด้อ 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 พอแพมเพิร์สไปผู้ไปถิ่มผู้ ถิ่มป่า สวัสดีจ้าเร็ว อ้ำ สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กำลังน่ารักน่าชังพี่น้องเอ้ย คันแขวได้อยากหยิกเด้ อยากหยิกคนได้จักบาทเด้ คันแขวนี่อีน้อยๆเด้ อีน้อยๆข่อยบ่มี อีน้อยๆข่อยบ่มี
เก็บเกิบให้อ้ายเลย
ไปเก็บเกิบให้อ้ายเร็วๆ ไปเก็บเกิบให้อ้ายเร็วๆ ไผสิเก็บได้
เก็บเกิบให้อ้ายนะผู้
ไปเร็ว ไปเร็ว เก็บเกิบเร็ว ไผสิทำภารกิจสำเร็จ ใส่เกิบไอเบีย ไอเบียอยู่ใส่ผู้ป้า ไอเบียคือวีไปไกลแท้บาดนี้ สิเก็บได้บ่ ไปเก็บเร็วๆลูกผู้ เกิบผู้
แอป แอป
ไปเก็บเร็วๆผู้ ไปเก็บเร็วๆลูก ไปเก็บเร็วๆ อุ้ย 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 เอา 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 ไป เป็ดน้อยสองโต ขี้งัวลูก ผู้เกิบ ผู้เกิบไอเวียอยู่ผู้ ผู้เกิบอยู่ผู้ ย่างผู้ ไปเอาผู้เกิบผู้ ผู้แอปหน่อยไปละผู้ ไปนำน้องผู้ลูกไป น่าน แอปได้ละกิ่งหนึ่ง ผู้ยังอีกกิ่งหนึ่งผู้ เอา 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 ตามเป็ดน้อยไปดูเป็ดน้อยดีกว่า เป็ดน้อยสองตัวกาบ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  กาบกาบกาบเก่ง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  แอะแอะอย่ากินได้ลูกอย่ากิน เอาไปให้เวียไปเอาไปให้เวีย เอาไปให้เวียเร็วๆนั่นอ่ำเอาไปให้เวียเร็วๆแอป เอาไปให้เวียลูก ไปเร็ว เออหิวเอานั่นแหละหิวเอาทรายมันนะลูกถือเอาทรายมัน อุ้มขักเถอะดิ
ขอบใจเด้อ
อุ้มเกือบคักแท้นี่พี่น้อง อุ้มเกือบคักแท้นี่ เอาไปให้เวียเร็วๆผู้เอาไปให้เวียเร็วๆอ้ำเอาไปเลยได้นะ มึงพอสิมาเอาขนมน้องเอาเกือบน้อง เอาไปให้เวียเร็วๆลูกเอาไปให้เวีย เอาเกือบน้อง เอาไปให้เวีย เอาไปให้เวียเอาไปให้เวียเร็วๆมามา ให้เวียเร็ว ไปให้เวียไปให้เวียมามา
พูดเกือบอยู่พูด
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  เร็ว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 ใส่ใส่อีหลาสิไปใส่ อีหลาน้อยสิไปใส่ลูกใส่ใส่
อ้าวพูด
ใส่ป้าวี่ไปไกลเกินไปน้องคือสิเห็นอ่ะนะ น้องก็บ่เห็นแล้วมันไกลโพดใส่ทองผ้าเด้พูนทองผ้า อีร้อยพันเคยเห็นทองผ้าจากเถื่อบ่ พูนแนมขึ้นเทิงพู พูทองผ้า เอ้าคนอะไรมาซนคนอื่นเขานี่ นั่นเป็ดหน่อยตัวที่หนึ่งมันไปแล้วเอ้า ล่มอีกแล้ว พ่อลูกเป็ดมาแล้ว พ่อลูกเป็ดสองตัวมาแล้ว เอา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  เอา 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 พ่อลูกเป็ดกาบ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  เท่าเสียงเกิบเพิ่นกันดิ ดังออดแอดออดแอดออดแอดอยู่ ยังบาทนี่ เอาไปเอาเกิบให้เวียเร็ว เสียงผ้าห้องว้ายเสียงผ้าห้องมาเร็วมาเร็ว ว้าย เสียงผ้าห้องเสียงผ้าห้องว้าย เสียงผ้าห้องเสียงผ้าห้อง เอ้า
ยัง
เอ้าเสียงผ้าห้อง
นี่
เอาบ่เอาบ่
เก็บไว้ไหน
เอาไว้นี่เอาไว้ ไว้บ่ใส่
คนขี้ดื้อนั่นผู้ล้มลุกคลุกคลานไปเอาเกิบผู้ เก่งแท้ๆอ้าโธ่ เก่ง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 ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือได้ครับตบมือให้แอปเร็ว
ตบมือให้แอปเร็ว แอปเก่ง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  เอาไปเลยเอา เพิ่นสิไปหยาดเอาเกิบน้ำหนองเพิ่นบ่เนาะ ไปถือเกิบซอยกันบ่เนาะถือซอยกันถือซอยกัน เอามาบาดนี่ มาเก่ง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  <laughs> อีจืนกับอีแหลม <laughs> เก่งแท้ลูกเก่ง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 ไอ้เวีย
ตบมือตบมือ
ตบมือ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 ผู้เมื่อยแห้ง ให้ไอ้เวียลูกให้ไอ้เวีย
มา ตบมือตบมือ
ตบมือตบมือตบมือ ตาสั่งพี่น้องเอ้ยเป็ดหน่อยสองโต เอา
วายวายวาย
บายบายเร็วๆป้าสิปิดกล่องเลย เอา บายบายเร็วๆสิปิดกล่องเลย
บายบายดูบาย
บายบายเร็วบาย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  <laughs> บายบายยังคือเป็นแนวนั้น
แอป บายบาย
<laughs> แอปบายบายเร็ว บายบายเร็วๆ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เด้อขอบบุญขอบคุณสมองสมบอลที่กลับมารับเบิ่งรับชม พอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบายแอปบ๊ายบายแอปน้อย ยินหน่อยให้บ๊ายบายกับบ๊ายบาย ไปเลยคนขี้ดื้อ